นะครับผมดูสิครับคุณผู้ชมทุกท่านนะ Axie ตัวนี้นะครับผมเจ้า Aqua ตัวนี้มันเกเรมากๆครับผมไล่ตีคนไปทั่วเลยฮะ สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบ Axie กันทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผมเบนโตครับ สำหรับคลิปนี้เบนจะมาอธิบาย skill ของทีม Meta ครับทีม Meta ของคลิปนี้ที่จะมาอธิบายนั่นก็คือ Plant PAA นั่นเองครับผมหรือว่า PAA ครับและนี่นะครับผมก็คือโฉมหน้าของทีมที่เราจะแนะนำนะครับผมแต่ว่าปากของน้องปลาตัวสุดท้ายจะเป็น lamb หรือแรมนั่นแหละครับคลิปนี้เบนจะมาแค่อธิบาย skill และให้เห็นภาพของ skill ทั้งหมดนะครับผมว่ามันใช้งานยังไงนะครับผมและคลิปหน้าเราจะมาลงลึก combo นะครับแล้วก็การคำนวณ damage นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะอธิบายแบบรวบรัดรวดเร็วและไม่รีบร้อนครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักน้องพีหรือว่าน้อง Plant เบนจะมาแนะนำเรื่อง body part นะครับผมส่วนต่างๆของร่างกายของเจ้าตัวน้อนๆกันนะครับจริงๆแล้ว body part ของน้อนๆนะครับผมก็จะมี 6 ส่วนนะครับผมจะมีตา หู หลัง ปากเขาและหางครับแต่ส่วนที่สามารถใช้ skill ได้นะครับผมหรือว่าใช้การ์ดได้เนี่ยก็จะมี 4 ส่วนนะครับผมก็จะเป็นหลังอย่างที่เราเห็นนะครับผมแล้วก็ปากแล้วก็เขาอย่างสุดท้ายก็คือหางนั่นเองครับสำหรับเจ้าน้อง Plant ตัวนี้นะครับผมก็คือเป็น Plant ที่เราเจอบ่อยมากที่สุดนะครับผมที่อยู่ในทีม Plant Aqua Aqua นะครับผมหรือว่า Plant PAA ครับและเป็นตัว meta ที่คนนิยมใช้กันครับสำหรับใครที่งงนะครับว่า meta คืออะไรนะครับเบนจะอธิบายให้สั้นๆเลยนะครับผม Meta ย่อมาจากคำว่า Meta Most Effective Technique Available เรื่องของการ accent นะครับผมก็ทุเรศทุลังนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ หรือก็คือเทคนิคที่มีประสิทธิภาพสูงที่สามารถทำได้ในขณะนั้นนะครับแต่สำหรับน้อง Plant ตัวนี้นะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนหางนะครับผมเป็นหางอะไรก็ได้ครับหรือเอาหาง cattail ก็ได้นะครับผมเอามา combo กับ leaf bug ครับเพราะว่าหางแครอทเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากขึ้น rank สูงๆอย่างเช่น 1,400 1,500 หรือว่า 2,000 ขึ้นไปเนี่ยผมบอกเลยว่าหางแครอทเนี่ยเหนื่อยมากๆเลยครับเพราะว่าเขาจะเดาทางเราง่ายนั่นเองครับแล้วนี่นะครับผมก็คือส่วนประกอบต่างๆของร่างกายนะครับที่สามารถใช้ skill ได้ครับก็จะมีปากนะครับผมเป็นซีเรียสครับผมแล้วก็มี leaf bug นะครับผมเป็นหูหรือเขาครับส่วนหลังนะครับผมก็จะเป็น pumpkin ครับและหางอย่างสุดท้ายคือแครอทนั่นเองครับย้ำอีกครั้งนะครับอยาก rank สูงให้เอาแครอทออกนะครับผม <laughs> แล้วนี่ก็คือการ์ดและ skill card ทั้ง 4 ส่วนของร่างกายของเจ้าน้อน Plant นะครับเราไปอธิบาย skill card แรกกันเลยดีกว่าครับการ์ดแรกนะครับผมของเจ้าน้อน Plant ก็คือการ์ด Pumpkin ครับ skill card October Treat การ์ดนี้จะไม่ใช่การ์ดทำ damage นะครับผมแต่เป็นการ์ดป้องกันนั่นเองครับและ skill card นี้นะครับจั่วการ์ดเมื่อจบตาถ้าเกราะไม่แตกนะครับผมถ้าเราโดนตีเกราะแตกเนี่ยการ์ดก็จะไม่ขึ้นมือนะครับหรือ skill ไม่ทำงานนั่นเองครับข้อดีของการ์ดนี้นะครับผมก็คือโคตรถึกนะฮะมหาถึกครับถ้าเกิดว่าใช้2ใบบอกเลยว่าถึกจัด การ์ดต่อไปนะครับผมการ์ดซีเรียสนั่นเองครับสกิล Vegetable Bite สกิลของการ์ดใบนี้นะครับผมจะแย่ง Energy ของอีกฝ่ายหนึ่งหน่วยไม่ใช้คู่กับการ์ดอีกหนึ่งใบครับ หรือว่าจะใช้คู่กับ Leaf Bug ก็ได้นะครับผมหรือว่า Pumpkin ก็ได้นะแครอทก็ได้ครับ เอาเป็นว่าได้ทั้งหมดเลยฮะ การ์ดต่อไปนะครับผม Leaf Bug ครับสกิล Disguise ผมแปลแล้วมันอ่านว่า Disguise ครับผมให้ซีรีอ่านให้ฟังแล้วผมก็อ่านออกเสียงตามนะครับมันอ่านว่า Disguise จริงๆครับ บางคนก็อ่าน Discuss นะฮะ สกิลนี้นะครับผมเพิ่ม Energy บวก 1 เมื่อใช้คู่กับการ์ดที่เป็น Plant นะครับผมลืมบอกนะครับว่าเขาอันนี้ไม่ใช่เขาของ Plant นะครับมันเป็นเขาของ Bug นะครับผมหรือว่าเผ่าพันธุ์แมลงครับการ์ดต่อไปการ์ดแครอทสกิล Carrot Hammer เพิ่ม Energy บวก 1 เมื่อเกราะแตก Animation สกิลของน้อนก็จะเป็นการเอาหางฟาดนะครับผม 1 ทีครับ พอเขาตีเรามา 1 ทีแล้วเกราะแตกปุ๊บ เราก็จะได้ 1 Energy นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมน้อง Plant เนี่ยมีหน้าที่แทงนั่นเองนะครับผมและมีหน้าที่ Gen Energy แล้วก็เพิ่มการ์ดนะครับน้อน Axie ตัวต่อไปน้อนปลานะครับผมหรือว่าน้อน Aqua ครับและนี่ก็คือ part ทั้ง 4 ส่วนของน้อนปลานะครับผมปาก Risky Fish หัว Show Star หลัง Goldfish และหาง Nemo ครับสำหรับเจ้าน้อนปลาตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นน้อนปลากึ่ง sup กึ่ง damage นะครับและปากของน้อนเนี่ยเหมาะกับการฆ่าพืชมากเลยครับผมหรือว่าฆ่า Plant นะครับจริงๆเนี่ยมันแพ้ทางกันนะ แต่ว่ามันมีความลับนะครับผมมาดูกันว่ามันเนี่ยทำไมถึงฆ่าพืชได้นะ ถึงแม้จะแพ้ทางกันนะครับ และนี่คือการ์ดทั้งหมดของเจ้าน้อนตัวนี้นะครับ การ์ดใบแรกนะครับผม Golden Fish Skill Swift Escape การ์ดใบนี้จะเพิ่มความเร็ว 20%เมื่อถูกโจมตี มีผล 2 ตา ตาที่เล่นอยู่และตาถัดไปนะครับผมสามารถซ้อนทับกันได้นะ และยิ่งโดนตีรัวๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่ารวดเร็วนะฮะ อย่างเร็วเลยนะครับผมเร็วแรงแซงทางโค้งครับ การ์ดใบต่อไป Risky Fish Skill Fish Hook การ์ดนี้จะเพิ่มพลังโจมตีครั้งถัดไปบวก 20%เมื่อโจมตี Plant Reptile และ Dust นี่เป็นปลาจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ยการ์ดนี้ดีมาก ๆ นะครับผมเพราะว่าเอาไว้ชนะทางตัวของ Reptile Plant แล้วก็ Dust ได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเจอตัวแพ้ทางแล้วใช้การ์ดนี้เนี่ย ยังไงก็ชนะนะครับ การ์ดใบต่อไป Show Star Skill Star Shuriken การ์ดใบนี้นะครับผมทำให้ไม่สามารถเข้า last stand ได้ เมื่อโดนโจมตีด้วยการ์ดใบนี้จน HP เหลือศูนย์นะครับผมแนะนำว่าให้ใช้การ์ดใบนี้เนี่ยเป็นใบสุดท้ายนะครับผมในการปิดบัญชีการ์ดใบสุดท้าย Nemo Skill Tail Slap การ์ดใบนี้นะครับผมจะเพิ่ม Energy บวก 1 เมื่อใช้คู่กับการ์ดใบไหนก็ได้อีกใบหนึ่งนะครับ และมาถึงน้อนปลาตัวสุดท้ายนะครับผม Body Part ทั้ง 4 ส่วนนะครับผมปากแหลมหัวโอรันด้าหลัง Perch หาง ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับคอยครับคอยคอยเมื่อกี้ผมออกเสียงผิดนิดนึงครับขออภัยจริงๆครับขอโทษจริงๆครับผม และนี่นะครับผมก็คือการ์ดทั้งหมดของน้อนตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าน้อนตัวนี้เนี่ยโหดมากๆครับผมเพราะว่าสามารถล้วงได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะล้วงยังไงนะครับผมแล้วก็เป็นตัวทำ damage ได้แรงมากๆครับแถมมี damage ที่จัดจ้านและ late game ถ้าเหลือ 1-1 เนี่ยยังไงก็ชนะนะครับผมเพราะว่าน้อนโหดมากๆครับและความเร็ว speed ก็เร็วมากๆเลยนะครับการ์ดใบที่ 1 Purge Skill Spinal Tap คุณสมบัติของการ์ดใบนี้นะครับผมโจมตี Axie ที่ไม่ได้ใช้การ์ดในตานั้น หรือเป็น Axie ที่ขี้เกียจนะครับผมแบบยืนนิ่งๆ ไม่ทำอะไรเลยไม่ใช้การ์ดนะครับผมและใช้การ์ดใบนี้เนี่ยเป็นใบแรกนะครับผมคือต้องใช้การ์ดใบนี้เป็นใบแรกนะครับผมและใช้คู่กับการ์ดอีก 2 ใบขึ้นไปนะครับถ้า Axie ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ใช้การ์ดทั้งหมดเลยนะครับผมทุกตัวเนี่ยไม่ใช้การ์ดเลยนะครับเขาก็จะโจมตีตัวหน้าแทนนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าทั้ง 2 ตัวเนี่ยทั้งตัวหน้าและตัวกลางใช้นะครับผมและตัวหลังไม่ใช้เนี่ยเจ้าตัว Axie ตัวนี้ก็จะไปล้วงหลังนั่นเองนะครับผมอันนี้แหละที่เป็นอะไรที่โหดมากๆเลยครับการ์ดใบต่อไป Ramp skill Angry Ramp น้อนโกรธแล้วนะ skill นี้จะเพิ่มพลังโจมตีของการ์ดใบนี้บวก 120%เมื่อ HP ของ Axie ตัวนี้ต่ำกว่า 50%นะครับ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรงยิ่งโหดนะครับผม และถ้าเกิดว่าเหลือ 1-1 บอกเลยว่าหางเนี่ยต่อไปนะครับผมที่ผมจะบอกนะครับผมมันจะทำให้การ์ดใบนี้เนี่ยโหดมากขึ้นขึ้นไปอีกนะครับ มีหางแล้วก็มีการ์ดใบนี้เนี่ยโหดจะจัดไปเลย การ์ดต่อไปนะครับผมเป็นส่วนหัวนะครับผมยังไม่ใช่ส่วนหางนะการ์ดออรันดา skill Hero Bane เมื่อใช้การ์ดนี้โจมตี Axie ที่อยู่ในสถานะ Last Stand จะจบ Last Stand ทันทีครับ ใช้เป็นการ์ดใบสุดท้ายนะครับผมในการปิดฉากและการ์ดใบสุดท้ายของน้อนตัวนี้แล้วนะครับ คือการ์ด คอยนั่นเองครับ ไม่อ่านผิดแล้วนะครับผมไม่ออกเสียงผิดแล้วด้วยครับ คุณสมบัติของการ์ดใบนี้นะครับผมเรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าจะเพิ่มความเร็วบวก 20%ให้กับ Axie ตัวนี้ 2 ตาเลยนะครับผมตาที่เล่นอยู่และตาถัดไปครับ เมื่อใช้คู่กับการ์ดสาย Aqua ใบไหนก็ได้อีก 1 ใบ สามารถซ้อนทับกันได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมตั้งใจทำมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาตัดถึง 2 วันด้วยกันนะครับและจบกันไปกับภาพบรรยากาศชิลๆนะครับดูสิครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมนอน Axie กำลังเล่นน้ำอย่างสบายใจนะครับผมดูสิครับคุณผู้ชมทุกท่านนะ Axie ตัวนี้นะครับผมเจ้า Aqua ตัวนี้มันเกเรมากๆครับผมไล่ตีผมไปทั่วเลยฮะ สำหรับใครที่มองหา Axie ตัวดีและเหมาะสม แถมยังมียอดฝีมือคอย training ให้เราด้วยนะครับผม นี่เลยครับ YG FARM ต้องบอกเลยครับว่าของถูกไม่มีดีของฟรีไม่มีในโลก ถ้าอยากได้ของดี แนะนำ YG FARM ครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถเข้าไปติดต่อได้ที่ YG FARM ได้เลยนะครับผมใน Fan Page นี้เลยนะครับ และสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ